갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
<laughs> เบื้องหลัง
첫눈에 반했 다 는 이야 기가
ภูมิมาเฝ้าแม่ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
널 보 는 순 간 이해가 됐어.
คนไทยต้องทำแบบไหนครับ สวัสดีครับ ทำสวยๆก่อนทำสวยๆก่อน
매 번 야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 야
สวัสดีครับ
불 러 널 야 야 야야
สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับผม
내 맘 을 고 백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.
สวัสดีค่ะ พบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์มีเมนูแซ่บๆมาให้เพื่อนๆกิน นะคะ <laughs> วันนี้สาวบุรีรัมย์ได้ร้อยซับแล้วนะคะ สาวบุรีรัมย์ทำ คลิป YouTube หนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนเต็มพอดี แล้วก็สาวบุรีรัมย์ได้ ร้อยผู้ติดตามนะคะร้อยซับค่ะ เดี๋ยววันนี้สาวบุรีรัมย์มี แซลมอนนะคะปลาแซลมอน กับน้ำจิ้มแซ่บๆเนี่ยค่ะ สาววิรัมไม่อยากจะราดนะคะ มันมันเนี่ยค่ะ ดูค่ะสวยไหมคะนี่ แล้วก็มี ผักนานาชนิดเลยค่ะ สาววิรัมกลัวว่ามันจะเผ็ดมากสาววิรัมก็เลยเอาขนมจีนมาด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะกินเผ็ดสักเท่าไหร่ค่ะ มาค่ะจวดๆนำกันค่ะ อืม แค่บอกก่อนน้ำลายไหลไหมพี่พี่น้อง บอกเล่าสะท้อเด้อ อืม พี่อ่ะ อืม มาเล่นก่อน อืม แบบ หอม นิดหน่อยก็มาแกงแม่ ซับซับ มาด้วยพี่น้อง โอ้ย สมุนรวยๆไปเนี่ย พี่ค่ะโอ้ยแซ่บ อืมพี่ โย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 อืม อืม อย่าทำได้แต่ก็ค่อยได้ อย่าเห็นภาพเบื้องหลังข่อยเด้ลูกชายข่อยอยู่ข้างหลังอืม อืม มือพิเศษ <laughs> มาอุ้ย ปอกเกลือกันเนี่ย ครับครับครับ อืม ชอบมันคำยังไงเพิ่นเห็นมือพิเศษมาบ่ ลูกชาย เป็นห่วงแม่ ไปใส่กับไปกับแม่ ห่วงหลาย ยันแม่ตาย โอ้ยมันพี่น้องมึงมึงเอาอีกคำหนึ่งเด้อมึงเด้อคำหนึ่งเด้อ คำใหญ่ๆจวดจวดพี่น้องเอาเอา อืม อืมอืม อร่อย อืม สุดยอดพี่น้องเพีย อืม อืม ฟินแฮง หลายๆคนว่า เป็นยังสาวบุรีรัมย์จากเสียใจคนเอาเงินจากบัญชีไปแล้วมื้อนี้คือสดชื่นแท้คนเฮานะ เสียใจไปก็บ่ได้หยังคืนมา เฮ็ดมื้อนี้ให้มันดีที่สุดดีกว่า เพื่อที่เพื่อที่ว่าเฮามีคนอยู่ข้างหลัง ที่เฮาสิต้องดูแลแหม เพราะฉะนั้น ยามมีลมหายใจ ก็ฟ้าวกินซะ ถ้ายาม ตายไปแล้ว บ่มีโอกาสดอกพี่น้องเอ้ยมึง เห็นบ่ มีมือพิเศษมากคนเห็นบ่ อร่อยไหมครับ ฮะ หนูจะเอาอะไรครับ หนูหาอะไรครับ มา สาวบุรีรัมย์บ่ได้เฮ็ดหลายเด้อเพราะว่า ย่านกินบ่หมดแหมอืมเสียดายของอืม เฮ็ดพอกิน ช่วงนี้บ่ค่อยมีเงินจน เขาลักหมดบัญชีแล้ว เพื่อเอาเก็บไว้เฮ็ดหลายๆคลิปนะพี่น้อง <laughs> แต่ถ้าสงสารบ่แต่ผู้ใดสงสารสาวบุรีรัมย์ก็มาเมืองหลายๆเด้อค่ะ มากดติดตามให้นะคะ มา อืม อืม พอแล้วพอแล้ว มาพี่น้องอืม อืม มือสังหารเจ้าแก้วยังมาว่างเหรอ อยากเป็นมูกินเป็นมูแม่ อืม แต่บ่อยากออกกล้องอยากอาย ผู้ใดอยากหู สด อร่อยไหมครับ อยากอายอะไร อืม แสดงว่าหนูชอบอันนี้บ่ มัก เอาอะไรอ่ะ ไว้ข้างเดียว หนูสิบ่ได้ไป ข้ามจังหวัด อืม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ลูกไปก็ลืมความสุขไอ้ความทุกข์ความเศร้าไปดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไป อืม ชีวิตคนเฮามันก็มีส่ำนี้ล่ะ หนูจะเอานี่บ่ อืม มาแม่สิเฮ็ดให้ มีบอดี้การ์ดพี่น้องเอ้ย ฮะนี่เด้อ อยู่ข้างๆแม่ ย่านแม่ตาย อันนี้ยอมรับตัวของนะ ลูกย่านแม่ตายเพราะว่าแม่เป็นโรคซึมเศร้า พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดมีญาติมีพี่น้องเด้อเป็นโรคซึมเศร้านะ คือสาวบุรีรัมย์เด้อ แนะนำให้เพิ่นเฮ็ด YouTube คือข่อยเนี่ย เพราะว่าหยัง มันมีแนวเฮ็ดมันมีแนวคิดโอ้ยมื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่ พี่น้องกินน้อเฮ็ดหยังอั่นสู่อั่นพี่น้อง YouTube ได้เบิ่งได้นี่น้อ เบิ่งว่าโอ้ยมื้อนี้มีคนกดไลค์จักคนมีกดอั่นคนกลับกดติดตามจักคน ได้ตอบคอมเมนต์คนมันมีแนวเว้ามันมีแนวอั่นเฮ็ดมันนี่นะพี่น้อง มันมันมันบ่น่าเบื่ออีหลี แนะนำเลยอีหลีอืมเพราะว่าสาวบุรีรัมย์นี่เป็นคนเป็นเป็นโรคซึมเศร้า ใส่เสื้อสองพุ่นละอืม แซ่บเลย อืม พี่น้องเอ้ยมึง เอานี่เด้อคำใหญ่ๆนะจังหน่อยพี่ โอ้ย มันตักยากพี่ อ้าว อืม หน่อยกับพอง แซ่บหลาย เห็นมือพิเศษบ่ อยากสิให้หันไปหาให้พี่น้องเห็นอยู่ แต่เพิ่นผัดขี้อาย เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องอยากกินน้ำแม่ อยากอยู่ใกล้ๆแม่ อย่าอายหลาย มาพี่น้องมาพี่ อืม บ่อยากพาก อืม มาพี่น้อง อีกคำหนึ่ง อืม แซ่บครับ คุณยังมาอายกองคักแน่เด้อ เห็นแต่มือ โทษเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ไปใส่ ลิงหน่อยบ่ไปใส่อยู่แต่กับแม่ อืม กะ คลิปมันสิยาวพี่น้องอืม กะเอาซ้ำนี้เด้ออืม ขอบคุณนะคะ ที่มาติดตามสาวบุรีรัมย์มาเมิงมาแย่กัน หลายๆคอมเมนต์หลายๆเพื่อนที่คนมาติดตามสาวบุรีรัมย์ก็ขอบคุณหลายๆมีแต่คอมเมนต์ให้กำลังใจ สาวบุรีรัมย์ เดี๋ยวอันไปเมืองว่า สาวบุรีรัมย์สิเฮ็ดอิหยังกินมื้อหลังเด้อค่ะ สู่ พี่น้องสู่ปู่สู่พ่นกินเด้อค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปใหม่นะคะ เจอกันคลิปเฝ้า <laughs> เบื้องหลัง ภูมิมาเฝ้าแม่สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน คนไทยต้องทำอะไรครับ
เออสวัสดี
สวัสดีครับ ทำสวยๆก่อนทำสวยๆก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับผม
สวัสดี ครับผม
อ๋อ
หมอยอ๋อ
มวยมวย คำว่ามวยมวยนี่ภาษาฟินแลนด์นะครับแปลว่า สวัสดีเหมือนทักทายกันนะคะ